แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
นับเป็นความโชคดีของคนไทยที่มีกษัตริย์นักการศึกษา และผู้ทรงเป็นครูแห่งแผ่นดิน ได้ทรงตรัสว่า คนเราถ้าพอในความต้องการก็มีความโลภน้อย เมื่อมีความโลภน้อยก็เบียดเบียนคนอื่นน้อย และการจะเป็นเสือนั้นไม่สำคัญ สำคัญอยู่ที่เรามีเศรษฐกิจแบบพอมีพอกิน แบบพอมีพอกินนั้นหมายความว่า อุ้มชูตัวเองได้ให้พอเพียงกับตัวเอง วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนครศรีธรรมราช สถาบันการอาชีวศึกษาเกษตรภาคใต้ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เป็นสถานศึกษาการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนและบริหารจัดการ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาพอเพียงประจำปี 2560 การจัดการเรียนการสอนพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้และควบคู่คุณธรรม มีจริยธรรมและวัฒนธรรมในการดำรงชีวิต สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข และที่สำคัญ วิทยาลัยได้จัดการเรียนการสอนตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้นิยาม 3 ห่วง 2 เงื่อนไข และ 4 มิติมาเป็นระบบอย่างต่อเนื่อง โดยวิทยาลัยได้ดำเนินการบริหารจัดการ 3 องค์ประกอบดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 บุคลากร ประกอบด้วย 4 ด้านคือ ผู้บริหาร กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ แผนงาน กลยุทธ์ เป้าหมาย และทิศทางพัฒนาการศึกษาของสถานศึกษา สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา นโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด และบริบทภูมิสังคมของสถานศึกษา นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้การบริหารจัดการอาชีวศึกษาทั้ง 4 ด้าน ให้ดำเนินไปในทางสายกลาง ก้าวทันต่อโลกยุคโลกาภิวัตน์ ทั้งการบริหารงานทั่วไป งานบริหารงานวิชาการ งานบริหารงานบุคคล และงานบริหารงบประมาณ โดยยึดหลักความพอประมาณ สมเหตุสมผล และภูมิคุ้มการบริหารความเสี่ยงได้ โดยดำเนินการตามแผนงานรวมทั้งได้ติดตามผลการดำเนินงาน และนำผลการประเมินปรับปรุงแก้ไข เป็นไปตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างแท้จริง ประสานสัมพันธ์กับชุมชนให้มีส่วนร่วม โดยร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมประเมิน ร่วมแก้ไข และร่วมภาคภูมิใจในการบริหารจัดการอาชีวศึกษา และสร้างเสริมคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียงของผู้เรียน ปฏิบัติตนและบริหารสถานศึกษาด้วยการตัดสินใจอย่างมีเหตุผล บนพื้นฐานของความเป็นจริงของความพอประมาณรอบคอบไม่ประมาทสร้างภูมิคุ้มกันพร้อมรับการเปลี่ยนแปลง ผู้บริหารสถานศึกษาเป็นแบบอย่างที่ดีในการใช้ความรู้ควบคู่คุณธรรมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวันอย่างสมดุลทางด้านสุขภาพการงานครอบครัวและสังคม พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาเพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจและตระหนักถึงคุณค่าของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยจัดการประชุมอบรมสัมมนาศึกษาดูงานแหล่งเรียนรู้ต่างๆเพื่อเพิ่มพูนทักษะและความสามารถโดยประยุกต์ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการปฏิบัติหน้าที่และการดำเนินชีวิต ครูและบุคลากรทางการศึกษามีความรู้ความเข้าใจหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและนำมาปรับใช้ในการครองตนครองคนและครองงานอย่างสมดุล พัฒนาตนเองและวิชาชีพเป็นแบบอย่างแก่ผู้เรียนและชุมชนตามรูปแบบครู4บ 4M ครูบุญ Merit Teacher ทำดีแทนคุณแผ่นดิน ครูแบบ Model Teacher ทำให้ดูอยู่พอเพียง ครูบอ Methodical Teacher ชี้แนะถูกสอนคนเป็น ครูบัว Multiplex Teacher เก่งรอบรู้พหูสูตร พัฒนาหลักสูตรแผนการจัดการเรียนรู้และหน่วยการเรียนร่วมกับสถานประกอบการสอดคล้องกับบริบทและความต้องการของผู้เรียนชุมชน จัดกิจกรรมการเรียนรู้สื่อการเรียนการสอนการวัดผลและประเมินผล จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนแนะแนวการศึกษาและทักษะชีวิตให้ผู้เรียนรู้จักตนเองกำหนดเป้าหมายและวางแผนชีวิต ทิศทางในการพัฒนาตนเองให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงและสอดคล้องกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง แลกเปลี่ยนและถ่ายทอดองค์ความรู้ประสบการณ์แก่เพื่อนครูผู้เรียนผู้ปกครองและชุมชน ถอดบทเรียนสะท้อนผลพัฒนาสู่ฐานเรียนรู้กิจกรรมการเรียนการสอนและสื่อการเรียนขยายผลสู่ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง ผู้เรียนมีความรู้และทักษะ ปฏิบัติตนและดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงตามมาตรฐานการเรียนรู้แต่ละระดับชั้นแต่ละสาขาวิชา ปฏิบัติตนให้ดำเนินชีวิตได้อย่างสมดุลพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงในด้านวัตถุสังคมสิ่งแวดล้อมและวัฒนธรรม มีความเข้าใจและความสามารถในการเรียนรู้คุณลักษณะและความสำเร็จที่เกิดขึ้น เป็นแบบอย่างที่ดีกระทำตนที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมมีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษาและชุมชน ร่วมจัดกิจกรรมขับเคลื่อนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่ภายนอกสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษามีความสนใจ เห็นคุณค่าและศรัทธา เข้ามามีส่วนร่วมสนับสนุนส่งเสริมสถานศึกษา ในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เห็นชอบในการดำเนินโครงการต่างๆ เสียสละเวลาเป็นวิทยากรให้ความรู้ เกี่ยวกับการใช้ชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้กับนักเรียนนักศึกษาอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่ 2 ด้านการจัดการสภาพแวดล้อมทางกายภาพ ประกอบด้วย 2 ด้านคือ อาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม มีความพร้อมของอาคารสถานที่สภาพแวดล้อม ที่เอื้ออำนวยต่อการจัดการเรียนรู้ด้านอาชีวเกษตร และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน จัดการสภาพสิ่งแวดล้อม ภูมิทัศน์ให้สะอาด สวยงาม สงบ ร่มรื่นเป็นธรรมชาติ สร้างความประทับใจให้แก่ผู้มาใช้บริการ มีแหล่งเรียนรู้ฐานการเรียนรู้ จัดกิจกรรมการเรียนรู้หลากหลาย เพื่อสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง แก่ผู้เรียนที่สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา พัฒนาแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มีวิทยากรรับผิดชอบประจำฐานการเรียนรู้ได้แก่ ฐานการเรียนรู้ชีววิถี มีกิจกรรมการเรียนรู้การผลิตสารชีวภาพ การปลูกพืช การปศุสัตว์ การประมง และสิ่งแวดล้อม ฐานการเรียนรู้พันไม้น้ำ มีกิจกรรมการเรียนรู้ความรู้เบื้องต้นพันไม้น้ำ การขยายพันธุ์ การใช้ประโยชน์ และการจัดการผลผลิตพันไม้น้ำ ฐานการเรียนรู้บ่มเพาะผู้ประกอบการ มีกิจกรรมการเรียนรู้การสร้างผู้ประกอบการ การเขียนแผนธุรกิจ กรณีศึกษาธุรกิจ ธุรกิจนักศึกษา Student Business ฐานการเรียนรู้อนุรักษ์พันธุกรรม มีกิจกรรมการเรียนรู้ตระหนักรักป่า พฤกษาพันธุ์ และสรรพสัตว์ องค์ประกอบที่ 3 ด้านความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอกประกอบด้วย 2 ด้านคือ ความสัมพันธ์กับสถานศึกษา ในการขยายผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาให้คำปรึกษาเป็นพี่เลี้ยงให้กับสถานศึกษาอื่น ในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่สถานศึกษาได้แก่ โรงเรียนวัดจันดี โรงเรียนบ้านไทรงาม โรงเรียนบ้านกุยเหนือ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 19 โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านห้วยตง จัดบริการวิชาการและวิชาชีพให้แก่สถานศึกษาเครือข่ายได้เรียนรู้ ศึกษาดูงาน และขยายผลพัฒนาสู่ผู้เรียนชุมชน ความสัมพันธ์กับหน่วยงานที่สังกัด สนับสนุนและประสานความร่วมมือหน่วยงานภายนอกทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และชุมชน เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนสร้างความเข้มแข็งในชุมชน พึ่งพาตนเองได้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้แก่ ชุมชนหมู่บ้านจุฬาภรณ์พัฒนา 3 องค์การบริหารส่วนตำบลแก้วแสน กลุ่มเกษตรกรโครงการของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร โครงการอาชีวศึกษาเพื่อพัฒนาชนบท โรงพยาบาลพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ แสวงหาความร่วมมือสถานประกอบการศิษย์เก่า เพื่อประสานพัฒนาร่วมกันขับเคลื่อนการดำเนินงานด้านวิชาการ การเพิ่มประสิทธิภาพด้านวิชาชีพ ได้แก่บริษัทสยามคูโบต้าจำกัด บริษัทผาทองแอสเซทจำกัด จุฬาภรณ์พัฒนาฟาร์ม ชวลิตฟาร์ม ผลลัพธ์ภาพความสำเร็จ ผลลัพธ์และภาพความสำเร็จในการจัดกิจกรรมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จากการที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนครศรีธรรมราช ได้ดำเนินการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงทำให้วิทยาลัยประสบผลสำเร็จ สามารถมองผลสำเร็จได้ 3 องค์ประกอบอย่างชัดเจน วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนครศรีธรรมราช สังกัดสถาบันการอาชีวศึกษาเกษตรภาคใต้ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เป็นสถานศึกษาที่ดำเนินการจัดการเรียนการสอน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างเต็มรูปแบบ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนครศรีธรรมราช พร้อมแล้วที่จะก้าวไปข้างหน้า มุ่งสร้างการอาชีวศึกษาเกษตรและประมงแนวใหม่ สู่ความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศและภูมิภาค ภายใต้นิยาม3ห่วง พอประมาณ มีเหตุผล ภูมิต้านทาน 2 เงื่อนไข ความรู้ คุณธรรม สู่ผล4มิติ ชีวิต เศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม พร้อมที่จะเป็นสถานศึกษาแบบอย่าง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ การบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รัชกาลที่ 9 ทรงครองราชย์เป็นเวลายาวนานถึง 70 ปี ซึ่งเป็นกษัตริย์ที่ครองราชย์ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทยและของโลก ทรงอุทิศกำลังพระวรกาย และกำลังพระสติปัญญา ปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อประโยชน์สุขของปวงชนชาวไทย ตลอดจนพระราชทานแนวพระราชดำริไปยังนานาประเทศ ที่ต้องการความช่วยเหลือ พระอัจฉริยภาพของพระองค์เป็นที่ประจักษ์ไปทั่วโลก องค์การสหประชาชาติ ได้สดุดียกย่องให้เป็นกษัตริย์นักพัฒนา ทรงปกป้องดูแลแผ่นดินไทยให้อยู่เย็นเป็นสุข ด้วยความเหนื่อยยากลำบากพระวรกาย จนกระทั่งพระองค์เสด็จสู่สวรรคาลัย เมื่อวันที่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2559 ด้วยพระชนมายุ 89 พรรษา นับเป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของคนไทยและของโลก ที่ปลุกให้คนไทยตื่น หันมาดูแลตัวเอง ด้วยความพอเพียง มองดูชีวิตและสังคมไทย ทำให้เกิดแรงบันดาลใจ ในการทำดีเพื่อพ่อเพื่อแผ่นดิน พระองค์ทรงมอบมรดกทางปัญญาและแนวปฏิบัติ โดยเฉพาะหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้กับคนไทย แม้พระองค์ท่านเสด็จสู่สวรรคาลัยแล้ว บ้านเมืองยังต้องเดินต่อ เดินสู่ความรัก ความสามัคคี ความเจริญรุ่งเรือง ความเป็นปึกแผ่น เป็นดินแดนของความสงบสุข ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง